ค่ะพี่น้องคะเกิดอีหยังขึ้นกับน้องยูกิไหทองคำอีกแล้วค่ะ หลังจากที่นะคะ เมื่อไม่นานนี้เองทางด้านแม่อุ้มทิติรัตน์วยพัฒน์นะคะ ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวต่อด้วยคุณพ่อตุ้มด้วยนะคะ ออกมาโพสต์ร่ายยาวมาก มาฟังพี่น้องคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องยูกิไหทองคำเพราะว่าช่วงนี้นะคะ อ่าคนที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องยูกิไหทองคำก็สิเห็นนะคะ ตาม หน้าโซเชียลนะคะ เพราะว่ายูกิไหทองคำนะคะ เป็นคู่จิ้นกับน้องพีพีนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆสำหรับน้องพีพีกับน้องยูกิไหทองคำนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี คนที่ตั้งเป็นด้อมบ้านฮักก็เยอะมากนะคะ สนับสนุน อยากให้น้องยูกิไหทองคำนะคะ มีรอยยิ้มมีความสดใส ตั้งแต่ ทำงานร่วมกับพี่พีพีมานะคะ ตอนนี้ เหล่าบรรดาแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิเห็นรอยยิ้มอันสดใสของน้องยูกิมานะคะ แล้วล่าสุดนี่เองพี่น้องคะได้มีนะคะ เอฟ ซี บางคนบางกลุ่มคอยที่จ้องจะจับผิดก็แล้วกัน เพราะว่าทุกครั้งที่ยูกิไหทองคำ เริ่มมีความสุขอ่ะก็จะมีเรื่องราวเข้ามาตลอด สำหรับน้องยูกินะคะ แล้วเข้าใจอยู่ดอกพี่น้องแย่แย่สิทธิ์ก็เข้าใจว่า ภาพเก่าๆเรื่องเก่าๆที่ที่ผ่านมาแล้วพี่น้องบ่แม่นว่า อ่าบ่โดนพี่น้องเกือบสามปีแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวในอดีตของน้องยูกิไหทองคำ ซึ่ง หลายๆคนก็จะเข้าไปอินกับตรงนั้นมากเกินไปสำหรับความยายสิทธิ์ว่าอย่าลืมว่าการที่ศิลปินทำงานร่วมนะคะพี่น้องคะบ่แม่นเฉพาะยูกิไหทองคำแล้วแล้วก็กับ เรื่องอดีตนะคะพี่น้องคนอื่นที่เพิ่นเป็นเรื่องเล่าที่เพิ่นเป็นอดีตที่เพิ่นเป็นตำนานกับผ่านพ้นมาหลายๆคู่พี่น้องอะไรที่ผ่านมาแล้วก็อยากให้ผ่านไปพี่น้องอย่าไปยึดกับอดีตหรือว่าอยากไปดังที่เจ้าของคิด อ่าอย่าไปมโนอย่าไปปรุงแต่งอีหยังมากอย่าอยากให้เป็นคือความคิดเจ้าของอย่าอยากให้ศิลปินมาเป็นอย่างที่ใจเจ้าของต้องการ ซึ่งพี่น้องต้องอยู่กับความเป็นจริงเด้พี่น้องคะต้องอยู่กับความเป็นจริงให้มาก บ่แม่นว่า สิไป ยึดติดกับเหตุการณ์เก่าๆภาพเก่าๆเรื่องราวเดิมๆไม่ใช่พี่น้องน้องเดินออกมาไกลแล้วนะคะตอนนี้น้องกำลังมีความสุขกับการทำงานนะคะแล้วล่าสุดนี้พี่น้องอยากให้พี่น้องมาฟังทางด้าน แม่อุ้มนะคะได้ออกมาโพสต์แบบนี้ โพสต์นี้สำหรับคนที่มักมาแต่งใจน้องให้ติดกับอดีต ทำเป็นรักแต่ไม่ได้รักจริงๆถ้ารักและอยากให้อยากเห็นคนที่เรารักมีความสุขต้องเข้าใจเขาสิอดีตซึ่งมันไม่มีเขาว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นไปได้แต่แต่ฟังไว้นะว่ามันคือเรื่องจริงหัดยอมรับความด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามาโพสต์แซะเพราะอินกับเรื่องมโนนะคะพี่น้องอันนี้คือโพสต์ของแม่อุ้ม หลังจากนั้นพี่น้องคะพ่อตุ้ม พ่อตุ้มกฤษกรวยพัฒน์นะคะก็ออกมาโพสต์ต่ออีกเลยพี่น้องคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบอกว่า ชีวิตชีวิตคนเฮาต้นทุนชีวิตไม่เท่ากันคนรวยอยากกินอะไรก็ได้กินคนรวยอยากทำอะไรก็ได้ทำคนรวยอยากพักผ่อนตอนไหนก็ได้พัก คนรวยอยากเรียนอะไรก็ได้เรียน ทุกโอกาสมีเตรียมพร้อมให้เสมอสำหรับคนรวยนะคะแต่สำหรับครอบครัวเราอยากกินอยากทำอยากพักผ่อนอยากเรียนอยากมีโอกาสน้องต้องหา หาเงินตั้งแต่อายุสิบขวบเพื่ออยากมีทุกอย่างแต่น้องและครอบครัวต้องหากว่ากว่าจะ กว่าจะข้ามมาทีละขั้น น้องต้องทำอะไรบ้างมีใครรู้บ้างไหม สองปีกว่าจะขึ้นทำงานรถแห่แห่น้องต้องร้องเพลงวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบเพลงนะคะพี่น้องอ่ะอายุสิบขวบ น้องร้องเพลงบนรถแห่ชาวาอำเภอภูเขียวนะคะอายุสิบเอ็ดปีน้อง ไปกับหมอลำเสียงวิหก อายุสิบสามปีเป็นนางเอกหมอลำอายุสิบห้าปีเป็นศิลปินเดี่ยวอายุสิบเจ็ดปีเริ่มเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงปัจจุบันอายุสิบแปดปี ที่วิจารณ์โพสต์แซะโพสต์ด่าลูกผม ลองคิดดูดีๆขณะที่พวกคุณขั้นตอนที่ผ่านมาลูกผมต้องพยายามขนาดไหน ความพยายามของน้องที่อยากมีอิสระที่อยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นน้องต้องสู้ต้องแลกด้วยพรสวรรค์และความตั้งใจ ผมจะบอกอะไรสักอย่างวันไหน ผมจะบอกอะไรสักอย่างว่าในฐานะพ่อของน้องผมภูมิใจที่ลูกผมมีความพยายามทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ต้องการให้ประสบความสำเร็จ ทีละขั้นละขั้นและผมก็คิดว่าความรักจากแม่ๆที่สนับสนุนน้องแต่ต้นตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ รู้ดี ขอบคุณ รักที่บริสุทธิ์ของแม่ๆด้วยนะครับ และผมหวังว่าแม่ๆที่รักน้องคงสนับสนุนสนุนน้องแบบนี้ตลอด ไปในแบบฉบับที่คล้าย ที่คล้ายกับผมแน่นอน เช่น หนึ่ง ภูมิใจกับการงานน้องเสมอไม่ว่าน้องจะตัดสินใจทำอะไรในงานนะคะ สอง ยิ้มทุกครั้งเมื่อเขายิ้ม สาม สุขทุกครั้งที่เขาสุข สี่ ทุกทุกครั้งเมื่อเขาทุกข์นะคะ ทุกอย่างที่กล่าวมาคนที่เขาเข้าใจก็ขอบคุณ แต่มีผู้พยายามเข้าใจแต่บริบทก็มีนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับ โฟกัสที่งาน หนึ่ง ผลงานจะงานจะเป็นอย่าง สอง จะมีผลงานจ้างที่ไหน สาม ได้ขึ้นชื่อว่าศิลปินคนจ้างพอใจไหม สี่ ทีมมีงานเยอะไหม พอเลี้ยงครอบครัวทีมงานไหม ห้า การเดินทางแต่ละวันน้องจะมีทีมปลอดภัยดีไหมนะคะ แล้วก็ต่อมาก็คืองานแล้วก็เรียนนะคะ หนึ่ง เรียนจะแบ่งเวลายังไง สอง จะได้มีเพื่อนในมหาลัยแล้ว อ่า สาม จะเรียนจบไหม สี่ เรียนจบแล้วอาชีพสำรองคืออะไร ห้า วัยผู้ใหญ่จะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ ส่วนเรื่องอื่น เรื่องใช้ชีวิตปกติ น้องเลือกเอง เป็นพ่อแม่ครอบครัวเราไม่ก้าวก่าย เพียงแต่เป็นที่ปรึกษาให้ลูกเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามาแต่งเราว่าลูกผมต้องจังสันจังสี่พ่อแต่งบ่ได้กะมาดามาแสะครอบครัวผมสิ่งที่อ่าผมน้อมรับคือความสุขของลูกผมเท่านั้นนะคะนี่ นี่คือพ่อตุ่มนะคะพี่น้องที่เจสิทธิ์อ่านอยู่นี่ ลูกผมมีความสุขตามที่ผมตามที่เขาต้องการผมก็มีความสุขและสิ่งที่เขาทำงานแต่เด็กจนทุกวันนี้เขาทำงานแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้เขาก็อยากสำเร็จอยากมีอยากได้คือคนอื่นทั่วไป สุดท้ายอย่าแสะเด้อเศร้าสายิ้มให้แน่ย่ามน้องยิ้ม สุขแน่ย่ามน้องสุขภูมิใจแน่ย่ามน้องทำดีดีใจแน่ย่ามน้องดีใจสุดท้ายสำคัญคันฮักอีหลีกะต้องฮักในสิ่งที่เขาทำเด้อฝากให้คิดเศร้าแสะสาเด้อนะคะ คติประจำใจน้องกับครอบครัวคือคำว่าบืนนะคะพี่น้องอ่าโพสต์นี้สำหรับคนที่ฮักกันเด้อนะคะยาวมากพี่น้องสำหรับพ่อตุ้มแม่อุ้มได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้กะฝากไว้พี่น้องค่ะพิจารณาเบิ่งว่าพ่อแม่เพิ่น สู้ทุกข์สู้ยากกับลูกมาตลอด เมื่อมีคนมาว่ากับลูกต่างๆนานาเพิ่นก็ต้องออกมาปกป้องหรือออกมาเว้าให้คนเข้าใจนำนั่นแหละกว่าจะมีมื้อนี้ได้บ่ใช่เรื่องง่ายพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ